ฟ้าจะส่งใครมาให้คลั่งรักกับคุณขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน สี่ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก Justice พลังงานของคนราศีตุล แปดเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน สามถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ สี่เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน แล้วก็ราศีตุลนะคะที่ขึ้นมา บุคลิกภายนอกของคุณนะคะ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์จริงใจตรงไปตรงมา มีความเด็ดขาด เชื่อมั่นในตนเองนะคะ คำไหนคำนั้น เป็นคนที่ต่อหน้าแล้วก็ลับหลังเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ชอบการโกหก เป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนมัธยัสถ์อดออมเก็บเงินเก่งนะคะ ขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เป็นคนที่ร่าเริงสดใส เข้าสังคมได้ แล้วก็มีเพื่อนฝูง มีคนรู้จักค่อนข้างเยอะนะคะ บุคลิกภายนอกเป็นคนเก่ง เป็นคนเด็ดขาด ตัดสินใจได้ อยู่ได้เอง แต่ว่าลึกๆภายในใจความรู้สึกที่คุณเก็บซ่อนไว้คือความเหงา ความหม่นหมอง การรอคอย การเฝ้ารอ แล้วก็เป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของคนที่ฟ้าจะส่งมาให้คลั่งรักกับคุณกันบ้าง เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของคนที่จะเข้ามาคลั่งรักกับคุณหน่อย The Moon นะคะ พลังงานของคนราศีมีน สิบดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม Strength พลังงานของคนราศีสิงห์ คิงถือไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เก้าดาบ พลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ แล้วก็ราศีมีนนะคะที่ขึ้นมา คนคนนี้พลังงานชีวิตของเขาไม่ได้ง่ายเลยนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะ เป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเนาะ แล้วก็รับมือกับปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี ชีวิตของเขาผ่านมาหลายเรื่องราวมากๆ ทั้งความผิดหวัง ความเสียใจ ความท้อแท้ ความสิ้นหวังนะคะ จมอยู่กับปัญหาด้วยนะคะ แต่ว่าก็สามารถผ่านพ้นมาได้ด้วยความสามารถของตัวเอง การรับมือความเข้มแข็งแล้วก็หัวใจที่แข็งแกร่งนั่นเองนะคะ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี มี passion ในตัวเองนะคะ มีแรงบันดาลใจในตัวเอง ไม่ว่าจะล้มกี่ครั้งก็พร้อมที่จะลุกขึ้นใหม่นะคะ เรามาดูกันว่าคุณกับเขารู้จักกันหรือว่าได้พบเจอกันหรือยังนะคะ ในคนคนนี้ คุณกับเขารู้จักกันหรือยัง หรือว่าได้พบเจอกันหรือยัง The Lover นะคะ คนที่ฟ้าส่งมาให้นะคะพรหมลิขิตนำทางสวรรค์นำทางนะคะนำพาเขากับคุณให้มาพบเจอกันนะคะ แฮงแมนนะคะ มีเกณฑ์ว่าน่าจะรู้จักกันแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ตอนนี้มีการนิ่งๆเงียบๆจากกันไปหรือเปล่า ผ่านการตกหลุมรักนะคะ ผ่านการเปิดหัวใจให้กัน อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ตอนนี้ยังเป็นปัญหาเป็นประเด็นกันอยู่นะคะ มีการนิ่งๆเงียบๆจากกันไป หรือว่าอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกัน หรืออาจจะเป็นเวลาก็ได้นะคะ เวลาที่ไม่ตรงกันก็เลยยังไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่นะคะ สิบไม้นะคะ ต่างคนต่างมีภาระที่ต้องรับผิดชอบนะคะ ภาระอันหนักอึ้งเลยนะคะ สิบไม้ The World นะคะ ความห่างไกล คนสำคัญนะคะ แต่ก็รู้ใจตัวเองอยู่นะคะ ว่าต่างคนต่างสำคัญต่อหัวใจของกันและกัน ควีนถือถ้วยนะคะ เฝ้าฝันภาวนา ให้ได้พบเจอให้ความรักกลับคืนมาดังเดิมนะคะ พลังงานของคนที่รักจริงๆ รักด้วยหัวใจแล้วก็ค่อนข้างจะแคร์คุณนะคะ คุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขามากๆด้วยนะคะ พลังงานของเขาทั้งควีนถือถ้วยแล้วก็ The World เขาพร้อมที่จะ settle อยู่ที่คุณ เขาพร้อมที่จะหยุดอยู่ที่คุณนะคะ เป็นพลังงานของคู่รักที่ต้องผ่านบททดสอบของความรักนะคะ ทั้งเข้าใจไม่เข้าใจร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา จนกว่าจะเรียนรู้กันและกัน จนกว่าจะเข้าใจกันและกันนั่นเอง เส้นทางความรักของคุณกับเขาอาจจะไม่ได้ราบรื่นเท่าไหร่ แต่ว่าระยะเวลาที่ผ่านมาหรือว่าวันเวลาที่ผ่านพ้นไปในแต่ละวัน จะเป็นบททดสอบนะคะ ที่พิสูจน์ความรักที่คุณทั้งคู่มีให้กันนะคะ จนกว่าจะรู้ใจกันและกัน จนกว่าจะผ่านบททดสอบของความรักที่ฟ้าส่งมาทดสอบหัวใจของคุณแล้วก็เขา แล้วคุณจะพบเจอว่ารักแท้อยู่เคียงข้างคุณ รักแท้อยู่ใกล้ๆคุณนั่นเองนะคะ